โดยที่เรามองเห็นโอกาสในการเติบโตจากตลาด อี อี ซี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเมียนมากำลังจะอนุมัติกฎหมายขายตรงอีกแล้ว SCM ดำเนินกิจการมาขึ้นปีที่ แปด ละ ผลิตภัณฑ์หลักของเราเนี่ยก็คืออาหารเสริมสุขภาพ มีตลาดอยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศใน เอ อี ซี อีก หก ประเทศด้วย นั่นก็คือประเทศพม่า เวียดนาม กัมพูชา สปป.ลาว สิงคโปร์ และมาเลเซีย โดยใช้ระบบจัดจำหน่ายแบบที่เรียกว่าสร้างเครือข่ายสมาชิก ถ้าเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยก็คือ Network Marketing เป็นเรื่องของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านนักธุรกิจเครือข่าย ตอนนี้เนี่ยช่องทางเกี่ยวกับนักธุรกิจในประเทศ contribute อยู่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของยอดการส่งออก แล้วก็ยอดเกี่ยวกับให้บริการคำปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พระเอก number one ก็คือกลุ่มอาหารเสริมสุขภาพ แล้วก็พระรองก็คือสินค้าเพิ่มผลิตผลทางการเกษตร อาหารเสริมตัวหนึ่งที่ขายดีมากเป็นเรื่องดีท็อกลำไส้ ทำให้ห่างไกลโอกาสในการเกิดมะเร็งลำไส้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำผลไม้รวมร้อยกว่าชนิด ฟื้นฟูเซลล์ระดับ ดี เอ็น เอ อย่างประเทศไทยเนี่ยมูลค่าตลาดต่อปีก็ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน เติบโตก็ปีหนึ่ง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็แชร์มาอยู่พันล้านต้นๆ คิดว่าประมาณยัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ถ้าเทียบดูตลาดในไทยเนี่ย player หลักๆมีอยู่ประมาณ สิบ บริษัทที่เป็น player ที่แข็งแรงนะ แล้วเราเนี่ยอยู่ใน top สิบ แต่ว่าเสน่ห์ที่สุดยอดที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือตลาด เอ อี ซี ที่หลายๆประเทศที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมียอดธุรกิจหลายแสนล้านเลยนะ แล้ว เอ อี ซี เขาชอบแบบ SCM เออทำไมถึงชอบ เพราะ SCM เนี่ยเด่นในเรื่องการพัฒนาคนพัฒนาสินค้า แล้วก็มีความชัดเจนในการบริหารจัดการ จุดเด่นมี ห้า ด้าน เด่นที่หนึ่งก็คือเรามีฐานสมาชิกในประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน พร้อมที่จะซื้อขายและขยายธุรกิจไปด้วยกันกับเรา สอง เรามีโรงงานเป็นของตัวเอง มันก็ทำให้เรามีแต้มต่อ แล้วเรื่องที่สามที่เราเด่นคือเรื่องพัฒนาคน ที่นี่เคยจัดสัมมนาใหญ่เลยที่ Impact Arena เมืองทองนะ หมื่นคนสัมมนาทั้งวันในเรื่องของ mindset การ transform ชีวิตตัวเอง แล้วเราสามารถเอาสัมมนานี้ไปจัดในแต่ละประเทศ เอ อี ซี ซึ่งพอจัดแล้วทุกประเทศก็ชอบหมด เรื่องที่สี่ ตลาด เอ อี ซี เนี่ยยอมรับแบรนด์ SCM ตอนนี้ก็เปิดไปแล้ว หก ประเทศ และจุดเด่นที่ห้า คือเรามี culture องค์กรของความเป็น partnership พอเป็นมหาชนเขามีโอกาสเข้ามาถือหุ้นด้วยบางส่วน มันก็จะเป็นแต้มต่อที่ทำให้เขาเหมือนเป็น partnership ทั้งทางธุรกิจ และ partnership ในเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจด้วย ปี หกสิบเอ็ด รายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน พอปี หกสิบสอง เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ กว่าล้าน มันก็ drop ลงตามสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ drop จากในส่วนของประเทศพม่าที่รัฐบาลเขาขอหยุดการทำธุรกรรมธุรกิจขายตรงชั่วคราว เพราะว่าขอเวลาในการร่างกฎหมายขายตรง ซึ่งตอนนี้กฎหมายก็ใกล้คลอดออกมาเต็มที่แล้ว ในส่วนของกำไรเมื่อปี หกสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าล้าน แล้วก็ปี หกสิบสอง เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้าน มันก็ลดลงตามยอดธุรกิจ แต่ว่าในปีนี้ยอดขายในเดือนล่าสุดมันเริ่มแซงยอดปีที่แล้วแล้ว อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดี ก้อนแรกที่จะใช้เนี่ยเป็นเรื่องของการปรับปรุงสาขาแล้วก็เพิ่มสาขาในบางจุดยุทธศาสตร์ วัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการทุ่มในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนของการทำ Digital Transformation เพื่อเพิ่มในระบบของแอปพลิเคชันที่ทันสมัยที่สุด รวมถึงระบบการบริการ Back Office ที่สะดวกแบบชนิดที่ take เดียวผ่าน แล้ววัตถุประสงค์ที่สี่การเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อทำให้เราสามารถเตรียมสินค้าไว้ขยายธุรกิจนับจากนี้ไปเนี่ยตลาดต่างประเทศจะต้องเติบโตหลายเท่าตัวนะครับ แก่นปรัชญาของ เอ็ม แอล เอ็ม เพื่อทำให้ผู้คนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยที่มีโอกาสสวมหมวกของการเป็นผู้ประกอบการที่ใช้เงินลงทุนไม่สูง ดังนั้นพอพูดถึงตรงนี้เวลาเราแยกว่าแก่นมันดีแล้วภาคปฏิบัติใครทำให้มันดีเหมือนเดิมหรือใครทำให้เสียเราก็ต้องแยกกองออกมาเนาะ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายแต่ดีหรือไม่ดีอยู่ที่คนผู้บริหารอยู่ที่นโยบายกลยุทธ์ความเข้าใจ เราสร้างบริษัทมา แปด ปีเนี่ยโดยที่เรามองเห็นโอกาสในการเติบโตจากตลาด อี อี ซี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเมียนมากำลังจะอนุมัติกฎหมายขายตรงอีกแล้ว ถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากเลย รวมถึงแนวโน้มของการดูแลสุขภาพของผู้คนจนไปถึงการดูแลเชิงป้องกันก่อนรักษาและและการที่เราเข้าใจตกผลึกมามากพอทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการคนบริหารจัดการสินค้าบริหารจัดการองค์กรบริหารจัดการช่องทางจัดจำหน่าย จึงมั่นใจว่า SCM เป็นบริษัทที่สามารถเลือกลงทุนพร้อมกับความสมหวังได้นะครับ